สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูจ๋อมในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป .3 นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ตรวจแบบฝึกหัดในหน้า 143 ถึงหน้า 149 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนต่อในเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจ๋อมต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ